สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง กุมภานะคะ คุณได้สี่คทากลับหัว ส่วนเขาเป็นคิงถือเหรียญนะคะ ตั้งตรง มีโอกาสสูงสำหรับใครที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเลิกลาไปแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่มั่นคงอีกต่อไป แฟนคุณนะคะจะกลับมา offer นะคะ ความรักที่ดีขึ้นให้กับคุณ เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะ ต่อให้คุณห่างเหินกันไปนะคะ หรือว่าจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณแค่ไหนจริงๆแล้วเขายังเหมือนเดิม แต่ว่าอุปสรรคมันทำให้คุณสองคนต้องแยกจากกัน หรือว่าเอ่อมีเรื่องทำให้ห่างเหินนะคะ คุณอาจจะยังไม่รู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้เท่าไหร่ แต่ว่าแฟนคุณจะสามารถโชว์ให้คุณได้เห็นได้ในวันนี้นะคะว่าความรักของเขาที่มีต่อคุณนะยังมีอยู่ แล้วก็ยังมากเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ยังรักกันนะ มีไพ่ reconciliation ซึ่งหมายถึงการกลับมานะคะ คบหากลับมารักกันนะคะ ของคนรักเก่านะคะ หรือว่าคนรักปัจจุบันนี่แหละที่มีปัญหากันระหองระแหงกัน ก็จะสามารถกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นได้นะคะ ดีใจด้วยนะ